สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจ วันนี้พอจะมีเวลาก็เลยมาจัดการเรื่องแพมเพิร์ส แพมเพิร์สที่ได้มาเนี่ย บางห่อเนี่ยเขาเนี่ยแกะใช้แล้ว บางที่เขาแกะใช้แล้วเพราะว่า บางคนเนี่ยเขาหยิบไปใช้แล้ว แต่พอ อ่าไม่ชอบ ไม่ถูกใจเขาก็ไม่ใช้ต่อ เขาก็เลยเก็บมาให้ บางบ้านที่เขาเสียชีวิต เขาก็เก็บเก็บมาให้ ก็เลยเอามาแพ็ค นี่วันก่อนเอาสกอตเทปติดเอาไว้ไม่ให้ฝุ่นมันเข้านะคะ วันนี้ก็จะเอามาแพ็คใส่ถุง ใส่ถุงใหม่ที่บ้านพอดีมีถุง อ่าพลาสติกใบใหญ่ ก็เลยมาแพ็คใส่ถุงนะถุงละสิบชิ้น เพื่อจะไปมอบให้กับ ผู้ป่วยที่เขาป่วยติดเตียงอยู่กับบ้านเนี่ย อาจจะไปแบ่งปันให้เขา ผู้ป่วยคนนึงก็ห่อนึงก็ยังดีนะคะ ไป ไปบรรเทาความทุกข์ได้สัก สามวัน วันหนึ่งคนหนึ่งประมาณสามชิ้น นี่เดี๋ยวก็จะมาแพ็คใส่ถุงเข้าไปใหม่นะคะ อันนี้ไซส์ เอ็ม ที่แบ่งออกมาเป็นถุงนี้เพราะว่าถุงนี้เป็นถุงใหญ่ที่บางคน เขาไม่ใช้แล้วเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้าน ไปดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุ ป่วยติดเตียงเขาก็จะให้มา บางคนเนี่ยก็เสียชีวิตที่บ้านก็มีที่โรงพยาบาลก็มี พอเสียชีวิตเขาก็จะเอาอุปกรณ์ไอ้นู่นไอ้นี่มาให้นะคะ เราก็เอามาแบ่งปันต่อ อันนี้ถ้ามันเป็นถุงที่แกะใช้แล้วก็จะ ดูเหมือนบางคนอาจจะรังเกียจ ก็เลยเอามา แพ็คใส่ถุงใหม่ดีกว่า อย่างที่ท่านพระครูท่านบอกนะคะ มาแพ็ค ใส่ถุงใหม่ให้ดี ถุงหนึ่งสิบชิ้นก็ดูไม่น่าเกลียดนะคะ ท่านผู้ชม เนาะ แล้วก็เขียนเอาไว้ว่าเป็นไซส์ เอ็ม ก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็คงจะเอาไป ไว้ที่วัดสะพานนะคะ มีพระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาส ท่านไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงตามชุมชนเขตคลองเตย ท่านก็จะได้มีติดไม้ติดมือไปเยี่ยมผู้ป่วย เราไม่มีโอกาสได้ไป แต่ในเขตพระโขนงนี่ก็แบ่งปันนะคะ เวลาไปเยี่ยมตามบ้านก็แบ่งปันให้เขาอยู่นะ ก็มีแพมเพิร์สห่อใหญ่ ห่อหนึ่งสามสิบชิ้นยี่สิบแปดชิ้นที่ยังไม่ได้แกะใช้ก็มีเดี๋ยวก็จะเอาไป ถวายให้พระครูไว้ท่านจะเอาไว้เยี่ยมเนาะ เนี่ยคนเราก็ถึงได้บอกว่าคนเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่มีเพื่อนมนุษย์ เราเป็นมนุษย์เราอยู่ด้วย การแบ่งปันการมีน้ำใจให้กับกัน มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ ถุงนี้ไซส์อะไรเอ่ยอ๋อถุงนี้ไซส์ L อืม เดี๋ยวดูถุงนี้กับถุงนี้ เข้ากันไหม ถุงเนี้ยไซส์ M ของใหม่ทั้งนั้นเลย น่าเป็นไซส์ M ไซส์ M เหมือนกันหมด เวลาแพ็คไปไม่สวยคนที่เขาได้รับเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะคะก็แพ็คให้มันดูดีสักนิดนึง อืมได้สองห่อแล้ว
น่ารักเลยน่ารักแน่แน่แน่
ไปซื้ออะไรมา
แน่
นี่สวัสดีค่ะ
เอามาได้ไงอ่ะ
สวัสดีจ้า อ้าวมาได้ไงอ่ะ
ไป
เมื่อกี้ยังไม่มาเลย
พาไปตัดผมมา
นั่นน่ะสิ
พี่กบเขาตัดอยู่นี่ตัดเสร็จจะเอากลับมาก่อน
ข้างบนยังยาวอยู่เลย
อ๋อให้มันเป็นอย่างนั้นนะไม่งั้นเต๋อแล้วมันตลก
ตรงอะไรเนี่ย ตรงกะเหลี่ยงเปล่า
ไปดิ
อุ้ย
ตรงเด็กกะเหลี่ยงเปล่า
แม่แกะหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับไม่อ๋อทำ
เราซื้อไส้ย่างมาให้กิน
แกะ
แต่เช้าเลย
หน่อยแกะ แต่ว่าอย่าต้อง
เห็นเขาบอกมาวันเสาร์แล้วอ๋อวันเสาร์ก็เลยรีบไปซื้อไก่แต่เช้าทำกับข้าวยังอยู่
เออ ไก่เหรอ
ประตูไก่
ประตูไก่เหรอ
เพราะว่า โอ๊ย รีบผมนะ
เออเดี๋ยวต้องไปวัดทุ่งอีกอ่ะเพราะว่าบ้านข้างๆเนี่ยเขาจะทำบุญ ที่ที่พี่ น้องสาวเขามั่งที่ผูกคอตายบ้านตรงเนี้ยเขาให้ไปนิมนต์พระให้หน่อย
อืมมันบัง
ไม่เห็นไม่เห็น
ที่เขาผูกคอตายบ้านเนี่ยมีพระอาจารย์องค์หนึ่งอ่ะมาทำพิธีเรียกวิญญาณอ่ะ
อ๋อ
แล้วคราวนี้พี่ชายเขาบอกว่าครบสองปีแล้วไปนิมนต์พระให้หน่อยเขาจะไปถวายสังฆทานพรุ่งนี้
อ๋อ
วันนั้นไปนิมนต์ปลายเดือนที่แล้วว่ามันเร็วเกินไปพระท่านก็ไม่รับนิมนต์ไง
อ๋อ
เดี๋ยวต้องไปบอกท่านอีกทีหนึ่งว่าพรุ่งนี้จะให้ไปตรงไหน
อืม
แต่พระองค์นี้ท่านก็เก่งเหมือนกันนะ รู้สึกว่าคนจะนิมนต์ไปเกี่ยวกับไอ้เรื่องวิญญงวิญญาณอะไรเงี้ย
แม่แกะหน่อย
อืม
แกะหน่อยนี้
ทำอะไรอะก้าวมาแกะให้มากรรไกรตัดไง
อ๋อก็แกะเองไม่ได้นะไม่เห็นยาก
แกะได้เหรอกรรไกรตัดไหม
แต่แม่ดู ไม่ไม่ไม่นี่นี่ เนี่ยแม่ดู
อืม ดินน้ำมันหรืออะไร
นี่ เออ เป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์สองแขน
อะไรอ่ะ
นี่ นี่ดู
แล้วก้าวออกนอกบ้านที่เราไม่เคยได้ของเล่นน่ะมีป่ะ
มีแล้วแต่ว่า
มีเหรอ
มีแต่ว่ามีดินน้ำมันด้วย
มีแต่ว่าไม่ค่อยใช่ไหม ส่วนใหญ่จะได้
แล้วก็เข้าไปเลย
ได้สองห่อแล้วเดี๋ยวเอาปากกาเมจิมาเขียนตัว เอ็ม ไว้
อ๋อไปไหนเนี่ย
ก็เข้าไปเลยหนูก็เข้า
อ่ะ พระครูเอ็กซ์เขาเอาไว้เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงแถวแถวคลองเตยอย่างนี้ท่านไม่มีแพมเพิร์ส
อ๋อ อ๋อฝากที่ศพใช่ไหม
เลยบอกว่าที่ที่บ้านมีเยอะ
อ๋อเดี๋ยวให้
แล้ววันนั้นแม่เอาห่อเล็กตรงเนี้ยไปแล้วก็แผ่นซึมซับไปห่อหนึ่งบอกว่าท่านบอกว่าเดือนที่เดือนตุลาไม่ได้ไปเยี่ยมเลยเพราะไม่มีของ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานสองวันติด
ที่ไหนอะ
คอนโดพุทธมณฑลเสาร์
อ๋อยังไปกลับได้
ค้า ค้าเจ้านี้เขารับเสาร์
นี่ห่อนี้ก็มีไม่ถึงสิบชิ้นนี่ก็แหละ เอ๊ะมีแพมเพิร์สตรงไหนอีกเนาะ
แม่กินข้าวยังไม่ได้กินข้าว
อ๋อมีอยู่ในตู้ มีแพมเพิร์สอีกเนี่ย
แม่ไม่กินข้าวป่ะ
อิ่มเมื่อเช้ากินราดหน้า
อ๋อ
เตรียมแพมเพิร์สที่จะไปให้ พระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะพานไปให้ผู้ป่วยติดเตียง ก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปแบ่งปันกันนะคะ พอจะมีแบ่งปันได้ก็แบ่งปันกัน แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไซส์ M ก็สองแพ็คมีไซส์ L อยู่แพ็คหนึ่ง แล้วตรงนี้ถ้าเป็นห่อห่อตรงนี้ก็เป็นไซส์ L ทั้งสามห่อเลย เดี๋ยวว่างแล้วจะเอาไปถวายพระครูที่วัดสะพานกันนะคะ